บัณฑิตนิลกาฬตอนที่สี่สิบสาม หักหาญเสี่ยงชีวิตชายชรานั้นผงกศีรษะกล่าวว่าสมควรฆ่าแต่แรกแล้วเต็งเฮาลังกระบี่ในมือขึ้นชี้เฉียงสู่ท้องฟ้ากล่าวเสียงเย็นชานางพญาพึ่งพิษตะเตรียมป้องกันตัวเถอะ นางพญาพึ่งพิษกล่าวอย่างเหยียดหยามเฒ่าบัดซบหลงงมงายท่านก็พลอยโง่บัดซบด้วยหรือเราช่างไม่อาจตัดใจทำลายท่านเต็งเฮาตาสาดประกายอำมหิตเร่งเร้ากำลังภายในใส่ตัวกระบี่ปลายกระบี่พันแผ่รังสีวูบวาบบาดตาออก นางพญาพึ่งพิษฉุกคิดว่าผิดท่าไปแล้วสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงสะบัดแขนเสื้อกว้างใหญ่ออกเข็มเล็กละเอียดดุจขนวัวทอประกายสีขามวาววับกลุ่มใหญ่พันศาสตร์ครอบคลุมใส่เต็งเฮาอย่างแน่นหนาถี่ยิบเต็งเฮาบิดข้อมือวูบประกายกระบี่กระจายจ้าเป็นครึ่งวงกว้างคุ้มครองเบื้องหน้าไว้ต่อให้สายน้ำยังไม่อาจสาดกระเซ็นใส่เข็มพิษทั้งมวลล้วนกระจกระจายออกรอบข้าง นางพญาพึ่งพิษอุทานอย่างแตกตื่นถอยปาดไปด้านหลังหมายหลบหนีเต็งเฮาแค่นเสียงอย่างเย็นชากรีดกระบี่วาบออกด้วยท่าพิสดารล้ำวิสัยมั่งปิกแซ่ห่วยประกายกระบี่คล้ายลุ่งยาวพาดขอบฟ้าเกลียวกราดรุนแรงสุดจะเปรียบ โอ้ย เสียงกรีดร้องดังอย่างโหยหวนนางพญาพึ่งพิษพันล้มฟุบลงทรวงอกมีโลหิตฉีดพุ่งดุจน้ำพุเต็งเฮาหน้าเคร่งเครียดเย็นชาสอดกระบี่คืนฝักอย่างแช่มช้าชายชรากล่าวอย่างพุงพ่าน เด็กเอ่ยพลังกระบี่ฝึกปือของเจ้าลึกล้ำขึ้นอีก ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นการประทานจากท่านผู้เฒ่า นางพญาพึ่งพิษเงยหน้าขึ้นขยับเขยื้อนริมฝีปากแต่ก็ปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกศีรษะห้อยพับไปด้านข้างเสียชีวิตแล้วในยามนั้นเองซุ้มเสียงอันแหบห้าวดังมาจากไหล่เขานางเฒ่าเกิดเรื่องใด ชายชราไม่ทันเอ่ยปากเต็งเฮาก็ผนึกลมปราณขึ้นส่งเสียงเย็นอย่าเยียบไป โอ้หุยตะกายมาเก็บซากศพเถอะผู้มาเป็นใครผู้ทวงชีวิตล่าวิญญาณเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งมาจากไหล่เขาชั่วพริบตาก็บรรลุถึงเบื้องหน้าเต็งเฮากวาดสายตาไป ฝ่ายตรงข้ามมีรูปลักษณะเฉกเช่นคำบรรยายของไร่ลมขวาเงาเรือนร่างสูงใหญ่ตั้งงานสีหน้าเปี่ยมแววชั่วร้ายสวมใส่ชุดสีคามมือถือดาบสันหนาส่วนคมมีฟันเขี้ยวขยักดุจฟันเลื่อยผู้หนึ่งมีอายุประมาณห้าสิบปีเต็งเฮาสะอึกปาดเข้าหากล่าวว่า โอ้หุยคิดสืบเสาะพบท่านช่างยากเย็นนัก จอมโฉดแห่งกังโอ้โอ้หุยกวาดตาไปยังซากศพนางพญาพึ่งพิษกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันชั่วคู่ให้หลังจึงเงยหน้าขึ้นทะเลิงจ้องมองเต็งเฮาหน้าบิดเบี้ยวเสยะกล่าวว่า เล็กน้อยคนถูกเจ้าฆ่าทิ้งหรือไร เต็งเฮายามประจันหน้ากับฆาตกรที่ทำลายล้างตระกูลสังหารบิดาความแค้นเพลิงพยาบาทพุ่งพ่านในสายเลือดตาสาดประกายวูบวาบวาววับขบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า มิผิดเป็นเราฆ่าทิ้งสุนัขเฒ่าแต้ซากังใช้เจ้ามาหรือไร คนของแต้ซากังอีกไม่นานก็จะบรรลุถึงอย่างนั้นเจ้าเป็นใคร เต็งเฮากล่าวเสียงเกรี้ยวกราด โอ้หุยรับฟังให้ชัดเจนท่านคงไม่ลืมเลือนคดีทำลายล้างตระกูลเต็งที่เทือกเขาล่งตรงซัวเมื่อขังกะโน้นกะมังจอมโฉดแห่งกังโอ้สถานถังล่างถอยกายไปหนึ่งก้าวตวาดก้องว่าเจ้าที่แท้เป็นใคร ทายาทของจอมกระบี่คุมนภาเต็งเตี่ยวเสียงชายชราผู้เป็นซือแป๋เต็งเฮาขายรู้สึกเหนือความคาดหมายยิ่งกล่าวว่าเด็กเอ่ยไม่เคยได้ยินเจ้ากล่าวถึงมาก่อนเลยศิษย์เมื่อออกสู่วงนักเลงจึงสืบเสาะทราบชาติกำเนิดตัวเองอ้อชั่วชีวิตของซือแป๋นิยมเลื่อมใสต่อบิดาเจ้าเพียงคนเดียวนี่นับว่าเป็นลิขิตของฟ้าอย่างแท้จริงจอมโฉดแห่งกลางโอ้คูคำรามว่าเจ้าเป็นบุตรของจอมกระบี่คุมนภา มิผิดแม้แต่น้อยบัดนี้ท่านคงเข้าใจว่าข้าพเจ้าสืบเสาะหาท่านด้วยเรื่องใดแล้ว เด็กน้อยคิดทำอย่างไร นี่โลหิตใช้โลหิตชำระล้างฮ่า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 สุนัขเฒ่าโอ้หุยท่านหัวเราะเถอะฉกฉวยโอกาสที่ยังมีลมหายใจอยู่หัวเราะอย่างเต็มที่เถอะจอมโฉดแห่งกลางโอ้โอ้หุยหลังดาบฟันเลื่อยในมือขึ้นเสิร์ฟเท้ามาก้าวใหญ่เสยะยิ้มกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้ามีความสามารถปานใดบังอาจมาทวงถามหนี้สินเต็งเฮากระชากกระบี่ยาวออกเข็นเสียงว่า เราจะเชือดเฉือนเลือดเนื้อของท่านทีละนิ้วให้ท่านตายอย่างแช่มช้า จอมโฉดแห่งกังโอกวาดตาไปยังซากศพนางพญาพึ่งพิษอีกคราขบกรามกล่าวว่าฉันใดฉันนั้นเจ้าทำลายอิสตรีที่เรารักใคร่ต้องชดใช้คุณค่าทดแทนเท่าตัววาจาหลุดจากปากดาบฟันเลื่อยกราดฟาดฟันใส่เต็งเฮาโดยอานุภาพดุจอสนิบาตฟาดลง ในด้านพลังการฝึกเปอเข้มแข็งแกร่งกร้าวจนหน้าแตกตื่นกระบวนท่าพลิกแพงเผ็ดร้อนดุร้ายสุดจะเปรียบปราณเต็งเฮาถ่ายเทกำลังภายในใส่ตัวกระบี่สะบัดออกปะทะอย่างหักโหมใช้เคล็ดตีโต้สยบการจู่โจมได้ยินเสียงเปรื่องดังสนั่นหวั่นไหว จอมโฉดแห่งกังโอถูกกระแทกถอยไปก้าวใหญ่ เต็งเฮาก็ถูกพลังที่แฝงมากับตัวดาบจนเลือดลมพุ่งผ่านแต่หาแยแสสนใจไม่ ปาดกระบี่ไปด้านข้างฟาดฟันใส่ฝ่ายตรงข้ามทางซ้ายขวา พลังกระบี่แหวกฝ่ากาศดังขวับเขวียวกระบวนท่าหักโหมรุนแรงยิ่งจอมโฉดแห่งกังโอมิทันยืนหยัดมั่น พลังกระบี่คล้ายสว่านเหล็กเจาะทะลวงมาสองฝ้าข้างได้แต่กวาดกราดดาบฟันเลื่อยออกกันปะทะเปลืองเปลืองเสียงโลหะสถานแก้หูผู้คนแทบแตกทำลายประกายไฟแลบกระจายจอมโฉดแห่งกังโอหน้าแดงฉานขู่คำรามว่าเด็กร้ายกาจมีอยู่สองท่าจริงๆในเสียงร่ำร้องถาโถมใส่อย่างดุร้าย ดาบฟันเลื่อยกวัดแกว่งเป็นม่านดาบเย็นอย่าเยียบผืนใหญ่ครอบคลุมลงใส่ศีรษะเต็งเฮาดุจตะข่ายจากฟ้า เต็งเฮาโคจรกำลังภายในขึ้นอย่างเร่งร้อนกระบี่ในมือกรีดวูบวาบด้วยท่วงท่าอันพลิกแพลงพิสดารใช้ติดต่อไปสามกระบวนท่าสอนสอนประกายกระบี่พุ่งฉวัดเฉวียนจู่โจมทำลายจนม่านดาบแตกกระจายไปเต็งเฮาพันพลิกคมกระบี่วูบกดทาบใส่ตัวดาบพริบตานั้นประกายเจิดจ้าเต็มท้องฟ้าสลายวับดาบกระบี่ประกบแนบสนิทกันทั้งสองฝ่ายเริ่มหักล้างกำลังภายในขึ้นมา กำลังภายในของเต็งเฮาลึกล้ำกับฝ่ายตรงข้ามหลายขั้นมีหนำซ้ำยังทะลวงจุดเหี้ยงกวนอันเป็นด่านความเป็นความตายพลังภายในก่อเกิดไม่หยุดยั้งขายสายน้ำไม่ขาดตอนเมื่อหักล้างกันจอมโฉดแห่งกังโอก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีแต่เต็งเฮาหาได้ทุ่มเทอย่างสุดกำลังเพียงเพิ่มพลังเข้าไปทีละส่วนพริบตาต่อมาหน้าผากของจอมโฉดแห่งกังโอปรากฏเหงื่อการไหลซึมเส้นเอ็นสีเขียวปัดพองโตขึ้น เรือนร่างเริ่มสั่นระริกสีหน้าอันโหดเหี้ยมสยะปาสนาการไปสิ้นสองตาเปลี่ยนประกายตื่นตระหนกมันคาดคิดไม่ถึงมาก่อนว่าผู้ทวงถามความแค้นซึ่งเร่งรุดมาอย่างกระทันหันกับมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมปานนี้ ยามนี้คิดเลิกลาก็ทำไม่ได้ขอเพียงมันผ่อนคลายสักเล็กน้อยพลังภายในฝ่ายตรงข้ามจะทะลักทลายมาจนมันขาดใจตายทั้งเป็นแต่พร้อมกับกาลเวลาที่ผ่านไปพลังการกดดันได้เพิ่มพูนขึ้นจนเห็นแน่ชัดว่าต้องถูกทำลายล้างภายใต้กำลังภายในดุจขุนเขาของฝ่ายตรงข้ามในเวลาข้างหน้า เงามัจจุราชกลางหัดออกครอบคลุมจอมโฉดแห่งกังโอ สั่นจิตใจมันจนระริก เต็งเฮาในตอนนี้ยังไม่คิดปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามเพียงคิดสยบมันไว้เพื่อเค้นถามสภาพความจริงดังนั้นพอใช้กำลังภายในไปเจ็ดส่วนก็หยุดยั้งในระดับนั้นภายใต้การกดกระแทกอย่างดุดันพลังภายในจอมโฉดแห่งกังโอเริ่มร่อยหลอไป ยิ่งมายิ่งต้านทานรับมิได้หน้าบิดเบี้ยวจนผิดสารรูปมีผิดกับพูดผีพุดโพจากขุมนรก หยาดโลหิตสองสายไหลซึมออกจากมุมปากจอมโฉดแห่งกังโอมาเต็งเฮาพอเห็นเช่นนั้นพันหลังกำลังภายในคืนกลับสามส่วนจากนั้นสะบัดข้อมือวูบรั้งกระบี่คืนกลับจอมโฉดแห่งกังโอค้างหนักๆในลำคอกระแทกนั่งกับพื้นดาบฟันเลื่อยปลิวกระเด็นไปหนึ่งวาอ้าปากกระอักโลหิตออกมาโอกใหญ่เต็งเฮาปล่อยกระบี่ชี้เฉียงลงสู่พื้นกล่าวเสียงเย็นเยียบโอ้หุยบัดนี้ตอบวาจาเรามาจอมโฉดแห่งกังโอ้โอ้หุยคำรามว่าจะฆ่าจะฟันเชิญตามสะดวกเล่าหูยอมรับชะตากรรมแล้ว ไม่มีความสะดวกใดป่านนั้นบัดนี้ตอบมาคดีทำลายล้างตระกูลเต็งเมื่อครั้งกโนนท่านได้รับคำบงการใช้สอยจากผู้ใด ไม่มีวาจาเรียนบอกท่านไม่บอกมาไม่บอกอย่างนั้นเราจะควักดวงตาท่านออกมาก่อนในเสียงว่ากล่าว ตวัดปลายกระบี่ขึ้นจอไปยังดวงตาข้างขวาของจอมโฉดแห่งกังโอจอมโฉดแห่งกังโอแผดเสียงว่าเล่าหูบอกแล้วเต็งเฮาหลังกระบี่กลับ ก้าวอย่างพุงพ่านเป็นผู้ใด เป็นทันใดประกายเย็นเยียบสายหนึ่งพุ่งว่ามาดุจสายฟ้าจู่โจมใส่กลางหลังจอมโฉดแห่งกังโอเต็งเฮาสถานใจอย่างรุนแรงยืนกระบี่ปัดไปตามสัญชาตญาณแต่พลาดผิดเพียงเล็กน้อยมิอาจปัดไปถูกเสียงครางอย่างเจ็บปวดพันดังจอมโฉดแห่งกังโอฟุบร่างลงกับพื้นจุดเง็กจิ้มหัวที่ชายโครงของมันปักตึงไปด้วยมีดสั้นเล่มหนึ่งโผล่พ้นแต่ด้ามสามนิ้วเต็งเฮาขุ่นแค้นจนสมองพองโตแทบระเบิดแต่ว่าเสียงเกรี้ยวกราดเป็นชนชั้นมุสิกใดฆ่าคนปิดปากใส่หัวออกมาเสียงขาดคำเงาร่างสองสายถลันวูบออกจากหลังโขดหินที่ห่างไปสามวากลับเป็นบัณฑิตขาวและนักสู้ลงตำแหน่งฮู้จงกำเต็งเฮาขุ่นแขนแทบขุมข้างตนสืบเสาะอย่างยากเย็นจนได้เบาะแสลายนี้ขณะที่จอมบงการใกล้เผยโฉมก็ถูกกำจัดฆ่าทิ้งไปบัณฑิตขาวและนักสู้วัยกันนั้นพากันกระชับกระบี่ยาวแยกย้ายยืนหยัดอยู่ตำแหน่งอันเหมาะสมบัณฑิตขาวกล่าวเสียงเย็นชา นักศึกษาพเนจรเจ้ามีอายุขัยยืนยาวจริงๆกลับรอดชีวิตอีกคาได้นักสู้ผู้นั้นโพ่งว่ามันหรือคือนักศึกษาพเนจรถูกต้องวิเศษแท้บุคคลที่พวกเราไล่ล่าเมื่อถูกมันจัดการแทนเราก็มีโอกาสได้ปะมือกับมันสมความปรารถนาแล้วเต็งเฮาขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าวว่าบัณฑิตขาวที่นี้คือสถานที่ฝากฝังซากสังขารของพวกท่านปากกาวาจาในใจคำหนึ่งขึ้น ตามที่คาดคำนวณฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็วก็ต้องยามสนธยาจึงสามารถบรรลุถึงมิคาดกับล่วงหน้ามาก่อนกำหนดหลายชั่วยามน่ากลัวฝ่ายตรงข้ามคงไม่อาจอดรนทนรอออกเดินทางทั้งในยามราตรี นักสู้ดำรงตำแหน่งหู้จงกำกล่าวว่า นักศึกษาพเดจรเจ้ารอดชีวิตจากการถูกฟาดโบยและกบฝังได้อย่างไรเต็งเฮาขบคิดยิ่งข้างแขนเพิงโทสะลุกฮือโหมร้องดังๆว่าบัณฑิตขาวเมื่อมีนานนี้ท่านฆ่าปิดปากบัณฑิตนิลกาฬตัวปลอมวันนี้กลับสังหารจอมโฉดแห่งกังโอ้เป็นการปิดปากที่แท้มีเจตนาใดลองระบุบอกมาฟังดูบัณฑิตขาวเค้นเสียงว่าระบุบอกอาศัยนักศึกษาพเนจรเจ้ายังไม่คู่ควรกับการให้เราบอกไป ชายชราผู้เป็นซื้อแปะเต็งเฮาเป่งเสียงว่าบัณฑิตขาวฮ่าฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงว่าวงนักเลงกับมีสองบัณฑิตตั้งประจันกันบัณฑิตขาวปลายตามองมันแวบหนึ่งกล่าวว่าท่านเป็นใครเต็งเฮาสอดคำขึ้นซื้อแปะข้าพเจ้าเป็นไรหรือบัณฑิตขาวและนักสู้ผู้นั้นล้วนสถานเฮือก ผู้เป็นศิษย์มีพลังฝีมือสูงเยี่ยมปานนี้ระดับฝีมือของซือแป๋ย่อมเป็นที่ทราบได้หากแม้นหักล้างกันตัวต่อตัวน่ากลัวไม่มีโอกาสหักล้างเอาชัยเต็งเฮาขยับกระบี่ในมือวูบกล่าวเสียงเย็นชาสองท่านจะบุกเข้ามาโดยพร้อมเพรียงหรือใช้วิธีเปลี่ยนหน้าชน นักสู้ผู้นั้นกล่าวอย่างฮึกหาญเราขอหักล้างกับนักศึกษาพเนจรอันขึ้นชื่อหรือเรื่องก่อน ในเสียงว่ากล่าวพุ่งกระบี่เป็นประกายสายยาวชิงจู่โจมลงมือก่อนขายเก่งว่าบัณฑิตขาวจะฉกฉวยโอกาสมันไป ยอดฝีมือพอเริ่มเคลื่อนไหวระดับฝีมือก็เป็นที่ทราบได้เต็งเฮาดูจากท่าร่างกระบี่ของฝ่ายตรงข้ามก็ทราบว่าเผชิญพบศัตรูเข้มแข็งอีกผู้หนึ่งน่ากลัวไม่เป็นรองบัณฑิตขาวการต่อสู้ขานี้ต้องหักหาญกับศัตรูเข้มแข็งถึงสองคนนับว่ายากเย็นแสนเข็ญนักขณะคุ้นคิดสะบัดกระบี่ตีโต้ไปทายเทกำลังภายในใส่ตัวกระบี่จนแผ่กระจายเจิดจ้าบาดตาแววเสียงเปรื่องใหญ่เงาร่างสองสายสัมผัสวูบก็แยกจากกันนักสู้ผู้นั้นสะบัดกระบี่ดังขวับเขวียวหามีท่าทีหวาดหวั่นพรั่นพึงประกายกระบี่แฉลบแปบปาบรุดสายฟ้าขนองฝน แทบไปเวลาเดียวกันเต็งเฮาก็กรีดกระบี่ออกหมายชิงเป็นฝ่ายลุกไล่ การประกระบี่อันดุเดือดระทึกขวัญจึงเปิดฉากขึ้น เงาร่างสองสายพุ่งชวัดเฉวียนด้วยความคล่องแคล่วว่องไวเพลงกระบี่ที่ทุ่มเทใช้ออกล้วนเป็นไม้ตายอันเกรี้ยวกราด เสียงโลหะปะทะกันดังสถานถี่ยิบดุจประทัดแตกยี่สิบกระบวนท่าสี่สิบกระบวนท่าจวบจนห้าสิบกระบวนท่าให้หลังนักสู้ผู้นั้นจึงปรากฏลางแพ้ขึ้นเล็กน้อย บัณฑิตขาวจับตาจ้องมองชายชรานั้นเขม็งนิ่งป้องกันว่ามันจะลงมือ สีหน้าหมกมุ่นเคร่งเครียดเต็งเฮารอบคุ้นคิดขึ้นพลังการฝึกปือของซือแป๋ถ่ายทอดแก่ตนเนิ่นนานแล้วเพียงรักษาไว้สองส่วนย่อมไม่สามารถสอดมือเข้ามาตนหากไม่รวบรัดการต่อสู้รอจนฝ่ายตรงข้ามผนึกกำลังก้มจู่โจมผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดพอได้คิดคบกามกรอดกรีดกระบี่วาบออกใช้ไม้ตายของบัณฑิตนิลกาฬที่มุ่งสยบศัตรูพิสดารล้ำวิสัยไปสภาวะกระบี่พอแปรเปลี่ยนไม้ตายถูกใช้ออกอย่างสุดกำลังอานุภาพการจู่โจมจึงเพิ่มพูนขึ้นเท่าตัวเสียงคางหนักพันดังนักสู้ผู้นั้นส่วนเซไปสามสี่เก้า ต้นแขนซ้ายถูกกรีดเป็นบาดแผลโลหิตแปดเปื้อนเป็นหย่อมใหญ่เต็งเฮารอบแตกตื่นตกใจกระบวนท่านี้กลับไม่อาจปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามได้นับว่าเหนือความคาดหมายของตนนักบัณฑิตขาวแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองถลันปาดเข้ามาแทนที่กรีดกระบี่ใส่ทรวงอกเต็งเฮาอย่างตรงๆเต็งเฮาได้แต่ล้มเลิกความคิดทำร้ายซ้ำเติมนักสู้ผู้นั้นตวัดกระบี่ขึ้นกันปะทะและเห็นเงากระบี่กระจัดกระจายพลังกระบี่แหวกฝ่าอากาศดังขวับเกลียวอื้ออึงกระบวนท่าพิสดารไม้ตายอันเกรี้ยวกราดดมใช้ออกมาไม่ขาดตอนสภาพการต่อสู้สยดสยองขวัญนับเป็นการประกระบี่ที่น้อยครั้งจะพบผ่านในวงนักเลงน่าเสียดายที่ไม่มีชนชาวบุริมได้รับรู้ชั่วพริบตาก็ผ่านพ้นไปหลายสิบกระบวนท่าบัณฑิตขาวเริ่มตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกค่ะนักสู้ผู้นั้นอาการไม่หนักหนาสาหัสหลังจากผ่านการจี้สกัดจุดห้ามโลหิตโรยตัวยาสมานแผลก็ไม่เป็นไรแล้วพอเห็นบัณฑิตขาวพลาดพลั้งเป็นรองก็ตวาดก้องร้องขึ้น สะอึกเข้าวงต่อสู้ใช้สองกุ้มลุมหนึ่งจู่โจมใส่เต็งเฮาเป็นจุดเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้สถานการณ์ก็แปรเปลี่ยนไป เต็งเฮาต้องทุ่มเทสติสมาธิและพลังการฝึกปือทั้งมวลเข้าปะทะต้านรับ บรรยากาศเปี่ยมอาถรรพ์การฆ่าฟันอันรุนแรงคุกคามคนจนอึดอัดแทบขาดใจตายสองยอดฝีมือป้อมจันทาผนึกกำลังอย่างเหมาะเจาะสอดของจู่โจมใส่จากทุกตำแหน่งแง่มุมแน่นหนาซับซ้อนโหดเหี้ยมชั่วร้ายยิ่งนักพอผ่านพ้นไปร้อยกระบวนท่าเต็งเฮาเริ่มมือไม้สั่นเป็นพรวันแทบต้องพลาดพลั้งเสียทีหลายครั้งขา สถานการณ์บุดหวิดหวาดเสียวยิ่ง ชายชราสีหน้าปรากฏแววรุ่มร้อนกระวนกระวายด้วยพลังการฝึกปือของมันตอนนี้ไม่อาจสอดมือเข้ามาได้ขณะนั้นเต็งเฮาเผชิญกับท่ารุกไล่จากนักสู้ผู้นั้นจนต้านรับอยู่ถ่ายเดียวบัณฑิตขาวพันเบี่ยงกายวูบมาด้านข้างกรีดกระบี่จากช่องว่างรอยโหว่เข้าไปประกายกระบี่พอว่าผ่านเต็งเฮาถึงกับฝีเท้าส่วนเซ ไหล่ซ้ายถูกกรีดเป็นบาดแผลสายหนึ่งโลหิตสีแดงฉานทะลักออกมาชายชรานั้นร้องดังๆว่า ใช้เลี่ยงหวงซาเจาะสามพิฆาตสัมพันธ์เต็งเฮาขบกามกรอดสะบัดกราดฟาดกระบี่อย่างเร่งร้อนระดมท่าไม้ตายติดต่อไปสามกระบวนท่าพลังกระบี่แหวกฝ่าอากาศดังวีดวิวอื้ออึงอนุภาพขายละลอกทลายฟากฝั่งเกลียวกราดรุนแรงสุดจะเปรียบประมาณเปลืองเปลืองเปลืองเสียงโลหะปะทะกันดังระรัวเงาคนดีดปาดออกนอกวง ฉากการหักหานผ่านชีวิตชะงักงันชั่วขณะบัณฑิตขาวและนักสู้ผู้นั้นถูกกระบี่กรีดใส่คนละสามแผลเสื้อผ้ากระลุ่งกระริ่งโลหิตฉีดทะลักไม่ขาดสายส่วนเต็งเฮาหลังจากใช้สามพิฆาตสัมพันธ์ไปก็เสื่อมสูญกำลังภายในมากมายไก่กองใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวใช้กระบี่ยันพื้นดินหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยบัณฑิตขาวและนักสู้ผู้นั้นสบตากันวูบจากนั้นถาโถมเข้ามาอีกขาดุจสัตว์ร้ายได้รับบาดเจ็บแต่กระบวนท่าเพลงที่ใช้ออกหาได้เกลี้ยกล่อมดุจการก่อนเต็งเฮาสองตาแดงฉานฝืนใจผนึกกำลังภายในที่หลงเหลือใช้ท่วงท่าแรกในสามพิฆาตสัมพันธ์ออกไปอีกขาประกายกระบี่คล้ายสายฟ้าว่าผ่านบรรยากาศได้ยินบัณฑิตขาวและนักสู้ผู้นั้นคางหนักๆในลำคอถอยปราดออกจากวงได้รับบาดแผลเพิ่มขึ้นคนละกระบี่เต็งเฮารู้สึกเบื้องหน้าสายตาปรากฏดาวทองระยิบระยับเลือดลมพุ่งพ่านละอุทราบดีว่าหลังจากใช้กำลังภายในอย่างหักโหมได้กระตุ้นปากแผลขยายกว้างขึ้นร่างกายอิดโรยอ่อนละหวยลงแต่ในใจกลับร่ำร้องว่าเต็งเฮาเจ้าไม่อาจล้มลงต้องยืนหยัดมั่นไว้ เต็งเฮาเจ้าไม่อาจล้มลงต้องยืนหยัดมั่นไว้มิเช่นนั้นทุกสรรพสิ่งก็จบสิ้นกัน เต็งเฮาขบกรามแนบแน่นเปิดเปลือกตาอย่างยากเย็นถลึงจ้องมองฝ่ายตรงข้ามร่างยืนแน่วนิ่งดุจขุนเขา กระบี่ในมือชี้เฉียงสู่ท้องฟ้าเป็นท่วงท่าเริ่มต้นอันพิสดารแต่เต็งเฮาสำนึกทราบดี หากแม้นฝ่ายตรงข้ามผนึกกำลังจู่โจมเข้ามาเป็นคำรบสามตนก็ไม่มีเรี่ยวแรงต้านรับได้แล้ว แม้ว่าจุดเฮี้ยงกวนอันเป็นด่านความเป็นความตายภายในกายเต็งเฮาถูกทะลุปกโป่งกำลังภายในไม่ขาดแคลนแต่นั่นก็มีขอบเขตจำกัดหากอยู่ในสถานการณ์เหนือวิสัยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ชายชรานั้นพันสาวเท้าเคลื่อนกายสะอึกมาเบื้องหน้าบัณฑิตขาวร้องเสียงสั่นสะท้าน พวกเราไป ในเสียงว่ากล่าวพากันดีดกายขึ้นชายชราตวาดก้องว่าหยุดไว้ ทั้งสองทิ้งตัวลงสีหน้าปรากฏแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงอย่างไม่อาจข่มกั้นชายชรากล่าวเสียงทุ้มหนัก ค้างกระโนนเล่าหูประกอบอาถรรพ์การฆ่าฟันรุนแรงไปฝืนหลักมุทิตาของฟ้าดังนั้นได้คิดในวัยชราจึงไม่ลงมือกับผู้คนบัดนี้จะปล่อยปะละเว้นพวกเจ้าสักคาหากแม้นภายหน้าบังอาจลุดมา จะละศีลปานาฆ่าฟันแล้วบัณฑิตขาวและนักสู้ผู้นั้นสะบัดหน้าวิ่งตะบึงจากไป แน่นอนมันสองย่อมคาดคิดไม่ถึงว่าชายชราเสแสร้งแสดงอานุภาพข่มขู่ขวัญเงาร่างฝ่ายตรงข้ามพอหายลับจากคลองจักสุเต็งเฮาก็ไม่อาจประคับประคองสืบไปอีกกระแทกนั่งกับพื้นอย่างอ่อนล้า ชายชรากล่าวอย่างพุ่งพ่าน เด็กเอ่ยสร้างความลำบากแก่เจ้าแล้วเต็งเฮากล่าวอย่างเสียใจซื้อแป๋สิทธิ์ใช้การมิได้สร้างความเสื่อมเสียหน้าแก่ท่านนักไม่พร้อมกับวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่องราวในโลกได้พลิกแพลงกับกายฝ่ายตรงข้ามก็เป็นยอดฝีมืออันเด่นล้ำหากแม้นสู้กันตัวต่อตัวพวกมันย่อมไม่ใช่คู่มือของเจ้าแต่เมื่อใช้สองกลุ่มรุมหนึ่งเจ้าก็เป็นรองขั้นหนึ่งหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อซื้อแป่นับแต่ท่องเที่ยวในวงนักเลงไม่เคยใช้เล่ห์เหลี่ยมอุบายเมื่อคู่กับต้องดำเนินแผนคุยเคืองขับไล่ฝ่ายตรงข้ามไป เต็งเฮากล่าวอย่างรวดร้าวใจ ศิษย์อับอายนักมิต้องตำหนิตัวเองหากเปลี่ยนเป็นซือแป๋แม้มีฝีมือเป็นปกติดังเดิมก็ไม่อาจต้านรับศัตรูได้เจ้าเปรียบกับซือแป๋เมื่อครั้งกระโนนยังสูงล้ำกว่าขั้นหนึ่งตอนนี้เรื่องที่ต้องกระทำโดยรีบด่วนคือฟื้นฟูพลังฝีมือคืนมาเต็งเฮาไม่มีวาจาจะกล่าวนั่งขัดสมาธิพิมพ์ตาลงโคจรลมปราณตามเคล็ดชีวันไม่บรรลัยฟื้นฟูพลังฝีมือคืนมา อาทิตย์บ่ายคอยลงสู่ตะวันตกเต็งเฮารวมรั้งลมปราณคืนสู่จุดศูนย์พละกำลังคึกคักเข้มแข็งดังเดิมผุดลุกขึ้นมาชายชรากล่าวว่าเด็กเอ่ยฟื้นฟูเรี่ยวแรงดังเดิมแล้ว ถูกแล้ว กับรบกวนซือแป๋ให้รอนาน เอ๊ะซากศพของจอมโฉดแห่งบูริมและนางพญาพึ่งพิษเล่า ซือแป๋เหวี่ยงลงไปในภูเขาทรายดูดแล้วพวกเราขึ้นไปสนทนากันเถอะ สองซือแป๋กับศิษย์ขึ้นสู่ยอดเขาและเห็นเป็นยามสนธยาแล้วพอเข้าถ้ำที่พักเต็งเฮาก็รีบไปจัดหาอาหารทั้งสองเมื่อรับประทานเสร็จสิ้นจึงนั่งประจันหน้ากันภายในถ้ำชายชรากล่าวว่า เด็กเอ่ยสนทนาถึงชาติกำเนิดเจ้าก่อนเถอะ เต็งเฮาจึงบอกเล่าโศกนาฏกรรมโชคเลือดในเทือกเขาล่งตรงซัวไปอย่างเจ็บปวดรวดร้าวใจชายชราทอดถอนใจยาวกล่าวว่า เด็กเอ่ยวงนักเลงเปี่ยมเล่เพทุบายสมควรสังวรให้มากไว้เจ้าหลังจากสะสางบุญคุณความแค้นเสร็จสิ้นยังคงถอนตัวจากมาควรทราบว่าคิดสร้างเสริมเกียรติภูมิยากเย็นยิ่งคิดรักษาชื่อเสียงให้ยืนยงยังยากเข็นไปกว่า น้อมรับทราบ เจ้านับแต่อาศัยโฉมหน้าซื้อแปออกสู่วงนักเลงเคยพลาดพลั้งเสียทีหรือไม่ ยังไม่เคยประเสริฐมากเรื่องราวกระทำได้ผลอย่างไรบ้างเต็งเฮาจึงบอกเล่าเหตุการณ์นับแต่ออกสู่วงนักเลงไปอย่างละเอียดสุดท้ายกล่าวว่า ซือแป๋ศิษย์สืบทราบร่องรอยประกาศสิทธิ์เก้ามังกรแล้วอยู่ที่ใด ถูกซุกซ่อนในห้องลับใต้ดินของป้อมจันทาชายชรากล่าวอย่างพุ่งพ่าน เจ้าสืบทราบได้อย่างไร ศิษย์คบหาสหายสนิทท่านหนึ่งเรียกว่าไร่ลมคว้าเงาอืมเป็นจอมขโมยแห่งยุค เป็นมันเล้นกายเข้าป้อมสืบทราบได้โดยบังเอิญ มันร่วงรู้ศักดิ์ศรีบัณฑิตนการของเจ้าหรือไม่ มิทราบแม้แต่น้อยสำหรับความนี้ศิษย์ระมัดระวังเป็นพิเศษ ซื้อแปนึกได้แล้ว